สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่อง ผลและเมล็ด อาจจะได้ยินเสียงลมนะคะ เพราะลมแรง ตอนที่คุณครูอัดคลิปนะคะ ซึ่งผลและเมล็ดนะคะ ที่เราจะเรียนในวันนี้คุณครูได้นำภาพ ของ ผลไม้ แอปเปิลมาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะ ส่วนประกอบที่นักเรียนเห็นนั่นคือส่วนประกอบที่เป็นผลและเมล็ด ลักษณะเป็นอย่างไร ลักษณะก็คือมันจะมีเปลือก มีเนื้อห่อหุ้ม เมล็ด ส่วนที่เป็นเปลือกแล้วก็เป็นเนื้อนะคะ เปลือกสีแดงแล้วก็เนื้อข้างในนะคะ สีครีม สีเหลืองๆขาวๆใช่ไหมคะ นี่คือส่วนของผล จะห่อหุ้มเมล็ด เมล็ดจะอยู่ด้านในสุด ที่นักเรียนเห็นเป็นสีดำๆนะคะ นั่นก็คือเมล็ด ผลบางชนิดก็จะมีเมล็ดเดียวนะคะ บางชนิดก็จะมีหลายเมล็ด หน้าที่ของ ผล กับเมล็ดนะคะ ผลบางชนิดก็คือรับประทานได้ ผลบางชนิดรับประทานไม่ได้ เมล็ดเมื่อนำไปเพาะก็จะสามารถงอกเป็นต้นใหม่ได้นะคะ สรุปได้ว่า ผล อันนี้เมล็ด อันนี้เมล็ดนะคะ อันนี้ผล ประโยชน์ของผลคือ สามารถรับประทานได้ แต่บางชนิดก็ไม่สามารถรับประทานได้ เมล็ดมีหน้าที่ไปเพาะนะคะ เพาะเพื่อที่จะให้ เจริญเติบโตต่อเป็นต้นต่อไปนะคะ ค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 54 ผลและเมล็ด ของพืชนะคะทำหน้าที่ขยายพันธุ์หน้า 54 นะ ผลบางชนิดรับประทานไม่ได้ ผลบางชนิดรับประทานได้ เช่น เงาะ ส้ม ลิ้นจี่ มะม่วง ผล มีเมล็ดแข็งอยู่ภายใน ผล ของพืชบางชนิดมีเมล็ดเดียว เช่น มะม่วง มะม่วงที่นักเรียนเห็นนะคะ หรือว่านักเรียนบางคนอาจจะเคยรับประทาน ก็จะมีเมล็ดเดียวนะคะในหนึ่งผล อันนี้คือผล ผลก็คือเปลือกและก็เนื้อของมะม่วง แล้วก็ลำไย ลำไยก็มีเมล็ดเดียวนะคะ ในหนึ่งผลมีหนึ่งเมล็ด เปลือกกับเนื้อก็จะเรียกว่าผล ส่วนข้างในนะคะเป็นแก่นสีดำก็จะเรียกว่าเมล็ดนะคะ ผลบางชนิดจะมีหลายเมล็ดนะคะ เช่นส้ม นักเรียนจะสังเกตเห็นเปลือกสีเขียวกับเนื้อสีส้มนะคะ เขาเรียกว่าผล แต่ข้างในอาจจะเป็นเมล็ดหลายเมล็ดนะคะ นี่คือเมล็ด ส่วนตรงสีส้มมาถึงเปลือกเรียกว่าผล ผลที่ผลไม้ที่มีหลายเมล็ดอีกอย่างคือมะละกอเห็นไหมคะ หนึ่งมะละกอหนึ่งลูกนะคะ ก็จะมีเมล็ดเยอะเลยข้างใน ข้างนอกเรียกว่าผลนะคะ ค่ะ ดูต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไม่ได้มีงานในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ แต่เราจะมีงานที่ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ สมุดเล่มไหนก็ได้นะคะ ที่คุณครูได้แจกให้แล้ว โดยให้นักเรียนเขียนข้างบนว่าชิ้นงานผลและเมล็ด ข้างล่างเขียนชื่อนามสกุลชั้นนะคะ ให้เรียบร้อย ส่วนตรงที่เป็นแผ่นขาวๆตรงนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนวาดผลไม้ที่นักเรียนรู้จักหรือว่านักเรียนชื่นชอบ ยกตัวอย่างเช่นใครชื่นชอบหรือรู้จักแตงโมนักเรียนก็วาดแตงโมนะคะ วาดเสร็จนักเรียนก็ระบายสีด้วยนะคะ แล้วให้นักเรียนชี้บอกด้วยนะคะชี้เป็นลูกศรบอกว่าส่วนนี้คือเมล็ด พอนักเรียนวาดนะคะ แล้วก็ชี้บอกว่าส่วนนี้คือผล วาดพร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ วันนี้เรารู้จักแค่ผลและเมล็ดแค่นั้นนะคะไม่ยากเลย ผลก็คือตั้งแต่เปลือกจนถึงเนื้อเมล็ดคือจะอยู่ข้างใน ผลไม้บางชนิดจะมีหลายเมล็ด ผลไม้บางชนิดจะมี เมล็ดเดียวนะคะ เมล็ดก็มีหน้าที่ สืบพันธุ์นะคะ เพาะเอานำไปปลูก ส่วนผลก็สามารถรับประทานได้ หรือบางชนิดก็ไม่สามารถรับประทานได้แค่นั้นนะคะ หรือใคร ชอบเสาวรสนักเรียนก็วาดเสาวรสนะคะ วาดคนละหนึ่ง ผล งานเท่านั้นนะคะ วาดผลไม้แค่หนึ่งชิ้นงานเท่านั้น หรือใครชอบละมุดก็วาดละมุดนะคะ ใครชอบลิ้นจี่ก็วาดลิ้นจี่ ใครชอบแก้วมังกรก็วาดแก้วมังกร ใครชอบน้อยหน่าก็วาดน้อยหน่า วาดเสร็จนักเรียนชี้ด้วยนะคะว่าอันไหนเป็นเมล็ด อันไหนเป็นผลนะคะ อันนี้เป็นเมล็ด อันนี้เป็นผล หรือตรงนี้ เป็นผลนะคะ หรือใครชอบส้มก็วาดส้มนะคะ ใครชอบมะละกอวาดมะละกอ ใครชอบแอปเปิลวาดแอปเปิล วาดคนละหนึ่ง ชนิดเท่านั้นนะคะ ผลไม้ที่นักเรียนชื่นชอบ ค่ะสำหรับการเรียนในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นักเรียนอย่าลืมส่งงานนะคะ สวัสดีค่ะ